ดูดวงทะเบียนรถ หกขอผอเจ็ดหกหกหก ผลรวม สี่สิบเอ็ด นี้เป็นเลขดีมาก จะทำให้ชีวิตประสบผลสำเร็จอย่างมั่นคง สติปัญญาดี ความจำแม่นยำจะนำพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีความสุขุมล้ำลึกชอบไขว่คว้าค้นหาความก้าวหน้าให้กับชีวิต และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความคุ้มครอง มีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ทุกรูปแบบเช่น ศึกษาต่างประเทศ เที่ยวต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศ คบหากับคนต่างประเทศ สนใจธรรมะ รักความยุติธรรม มีพลังความทะเยอทะยานเต็มเปี่ยม ที่ไม่ให้ใครเห็น เป็นพลังความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม มีความรุ่งโรจน์สำเร็จ มีสติปัญญาที่ดี ทำการงานสำเร็จ ชีวิตไม่ตกต่ำ เพราะมีคนคอยช่วยเหลือเสมอ มีวาจาเป็นอาวุธ ใครได้ฟังจะหลงไหลได้ เข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี สติปัญญา ว่องไว มีสมอง ปราดเปรื่อง มีเพื่อนมาก เป็นตัวเลขที่มีพลังของมหาจักรวาลหนุนชะตาอยู่ ควรทำบุญนั่งสมาธิให้มาก จะช่วยเสริมบารมีให้ราบรื่น อาชีพที่เหมาะคือประชาสัมพันธ์ พบกับคนแปลกหน้าถึงจะดี ผลรวมออกมาได้หมายเลข สี่สิบเอ็ด ถือเป็นทะเบียนรถผลรวมที่ดีมาก จองทะเบียนรถเลขมงคล นึกถึงเราจองทะเบียนรถสิบโมง